น่ารักปุ๊กปิ๊ก น้องแอบิเกล มุมนี้แฝดพี่สายฟ้าชัดๆ เผลอแป๊บๆ อายุจะครบ สี่ เดือนแล้วค่ะ สำหรับสาวน้อยสุดฮอต น้องเกล เด็กหญิงแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ ลูกสาวสุดที่รักของนักแสดงพิธีกรคนดัง ชมพู่อารยา กับนักธุรกิจหนุ่ม น็อตวิศรุต ที่ตอนนี้กลายเป็นซุปตาตัวจริง ความนิยมมาแรง พุ่งแซงหน้าพี่ชายฝาแฝดสายฟ้าพายุไปแล้วซึ่งทุกวันนี้หม่ามี้ชมก็จะคอยอัปเดตพัฒนาการความน่ารักของลูกสาว ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ติดตามกันตลอด อย่างล่าสุด ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกห้า แม่ชมก็มาพร้อมกับรูปของน้องแอบิเกล ที่ส่งยิ้มหวานละมุนทักทาย เอฟ ซี พร้อมระบุแคปชั่นว่าปุ๊กปิ๊ก น่ารักแบบปุ๊กปิ๊กมาก ช็อตนี้หลายคนแห่ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า มุมนี้พี่สายฟ้าชัดๆ
เมื่อกี้เห็นโลโก้แมน
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยแมนยู เนี่ยโรนัลโดหมดเลย โอ้เด็กคนนี้เขาเตะเก่งอ่ะ ซุปเปอร์เจน ซุปเปอร์เจนเตะเก่ง ใช่ไหม
ดูเด็กประเทศไทยดีกว่า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ